นี่นะคะ ว้านี่นะปู เดี๋ยวจะไปให้ป้านะคะสิ ตักให้ป้าสวนผักถ้วยเล็ก นี่ค่ะ อันนี้ก็ให้พวกเราทานนะ นี่ นี่นะคะ กับข้าวของพวกเราตำปู นี่นะป่นกบป่นกบ กับ ป่น ปูนะคะป่นปูสองป่นนะคะสองป่น เดี๋ยวเราจะไปให้ป้าเลยนะคะ FC เนาะลงคลิปเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC จ๋าขอบคุณนะคะทั้ง80ท่านคุณสุวัจนา สวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณแม่แม่สวัสดีค่ะคุณลำไยสวัสดีนะคะอีกรอบหนึ่งนะคุณธนิดาสวัสดีนะคะคุณ ปา นนีนะคะสวัสดีนะคะคุณสุ จตุพรสวัสดีนะคะคุณนงเยาสวัสดีค่ะคุณป้าสมรสวัสดีค่ะคุณแสงระวีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณต้นโยงสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะป้าที่บ้านก็ ไปใส่บาตรมาแล้วก็กลับมา ก็ไม่รู้ไม่เจอใครเลย พอดีเจอป้าแตนมาก็เลยเดี๋ยวป้ากินอะไรทำให้ป้าบอกอ่ะนู่นนี่นี่นี่ก็เลยทำให้เสร็จแล้วล่ะค่ะ <laughs> คุณอินเทลาตามเข้าครัวมาแม่ครัวทำมื้อเช้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะมีแกงอะไรบ้างไม่มีแกงนะคะ ไปดูหมอลำสนุกไหมย่าเอาผ้าห่มไปด้วย <laughs> สนุกค่ะสนุกค่ะคุณอ้อมคุณมาลีคุณมาลิสวัสดีค่ะคุณปิยวันสวัสดีนะคะพี่กุหลาบเอสสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะทั้ง81ท่านนะคะเดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ8 โมงแล้วนะคะ FC ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ นี่นะ ไปให้ป้านะคะสิ
กบแต่เมื่อคืนนี่ป่นปูไปเก็บเมื่อเช้า แต่ไม่เป็นไรเนาะเรามีไว้แล้ว แต่เมื่อวานแล้วเราทำกับข้าวไว้แต่เมื่อวาน ไปค่ะเราก็ไปที่ สำนักงาน
<laughs> สำนักงาน
อยู่ที่สำนักงานนะคะที่ออฟฟิศนะคะ เพื่อนๆรออยู่ เราเป็นแผนกแม่ครัว
ใส่บาตรกลับมาก็ต่อที่ครัวเลยนะเสร็จแล้วเก่งด้วย
เมื่อคืนนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็ พอดี วันพระใหญ่เนาะก็ว่าง ทุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ วันพุธ ป้าจะกับย่านะ
เรื่องน้ำมนต์ว่าล่ะ10 เต็ม 100จะเอากุญแจ
มาแล้ว
ไม่เอา
แล้วมึงอย่าเฮ็ด
อ่ะ
กล้องกูจะดอก
เออ
แล้วว่ามึงจะทำกล้องแล้วก็ว่า อ่ะโอ้ยพี่น้อง กินข้าวเลยค่ะ เลขา
ค่อยไปปลูกสองแม่ลูกในมุ้งเลยนะวันเนี้ย
เอาไปใส่บ้านบอก
ออกมาแล้ว
ฮะ
ก็ไอ้น่ะตื่นแล้วไอ้มิวยังไม่ตื่น ตื่นแล้วมาลุกมากับ
เหรอ